ฟราเรดตัวนี้แผ่นขนาดไหนนะคะ เราก็ต้องเอาตลับเมตรมาวัดนะคะ ว่าหัวเตาตัวนี้แผ่นเบอร์อะไร ตัวนี้จะประมาณเจ็ดนิ้วนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ตัวนี้จะประมาณเจ็ดนิ้ว เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาแผ่นที่เราจะมาเปลี่ยนเนี่ยเราต้องรู้ไซส์ขนาดก่อนนะคะ ว่าไซส์ไหน ตัวนี้จะประมาณ ว้าว เจ็ดนิ้วเท่ากันเลยนะคะ ก็จะใส่ลงได้นะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นเราก็ต้องเตรียมเครื่องมือค่ะ ว่าเครื่องมือจะต้องมีอะไรบ้าง ก็จะมี นี่เลยนะคะ ไขควงแบน ที่จะตีหน้าแผ่นนะคะทำให้แผ่นมันแตกนะคะ สิ่งที่เราต้องทำต่อไปอันดับแรก เราก็ต้องตีหน้าแผ่นออกก่อนนะคะ เคาะเคาะเคาะหน้าแผ่นออก เคาะเคาะ ค่อยๆเคาะออกนะคะ เคาะเสร็จแล้วนะ เราก็นี่ทำแบบนี้ อันดับที่สองนะคะ ไขควงแบนนะคะ ค่อยๆเอาตัวนี้ออกมา อันนี้เขาเรียกคิ้วนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้ที่ครอบอยู่อะ วงแหวนตัวนี้เขาเรียกคิ้ว คิ้วที่ครอบลงไปเนี่ยค่ะ เราต้องเอาคิ้วออกก่อนนะคะเพื่อนๆ อ่า ออกมาแล้วนะคะ โอเค หลังจากนั้น ถ้าจะให้ดีอ่ะ หน้าเตาตัวนี้เห็นไหมคะ พอมาเปิดออกมาแล้วอ่ะ ข้างในค่อนข้างนี้ค่ะ สกปรก ถ้าจะให้ดีเราต้องทำความสะอาดด้วยนะคะเพื่อนๆ เพื่อสิ่งสกปรกจะได้ไม่เข้าไปอุดตันที่ท่อเตานะคะ หลังจากนั้นเมื่อเราได้ทำความสะอาดเสร็จแล้ว เราก็เอาแผ่นใหม่มาใส่นะคะ นี่คือแผ่นอินฟราเรดแผ่นใหม่ค่ะเพื่อนๆ แล้วเราก็ใส่ลงไปค่อยๆ ค่อยๆใส่ลงไป หลังจากนั้นเสร็จเราก็เอาคิ้วค่ะพี่ นี่เอาคิ้วใส่ลงไป นี่ค่อยๆกดทั่วๆนะคะ กดให้ทั่วๆ นี่อย่าทำแรง โอเค เรียบร้อย เห็นไหมคะ ง่ายๆ ใครๆก็ทำกันได้ ลองทำกันดูนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีๆ ฝากกดแชร์กันด้วย